And I got some business with your manager, too.
A girl I can help you with.
อะไรกันนะแรงมาผมยิงแต่ ว่า
Find a girl you like.
กว่า
Come through when you're ready.
แมม
You looking for a good time? Come this way.
อะไรได้หน่อย แรงดีๆนะ
Nah, I'm looking for a friend.
แรงดีๆนะเดี๋ยวจกเอาแหละ
Michelle. I just want to talk.
เริ่มแรงเลยอะ
You know, I get to hear that you're not like all the other guys.
โอ้ยอยากได้ของใหญ่อยากได้ของขวัญเด้อเดินมานี่มาเดี๋ยวให้ของขวัญ จัดไป จัดแมม ตีบ เนี่ยของขวัญ อะไรมาแต่ควักเกอร์เอาตกใจตกใจเหรอเฮ้ยไม่พูดอะไรทั้งนั้นนี่ <laughs> ทีบจัดไป
Nope.
จริงๆนี่เป็นซ่องกะหรี่นะครับแต่ว่าผมมาฆ่าตำรวจร้อยผมนี่ คือหมดในเรื่องอ่ะผมยังเล่นไม่จบหรอก
No girl named Michelle.
อะไรนี่มาเชลอะไรแม่ไปตายห้องไปเอาด่ากูด่ากูอ่ะด่ากูเย็ดลิ้นนี้อ่ะแม่ ด่าผม ถ้าไม่ด่าผมผมไม่กล้านะ ผมต่อยเดียวเลย อุ้ยเสียงเพลงมาว่ะตึงตื้อดื้อดึงตึงตื้อดื้อดึง คือจริงๆภารกิจนี้นะครับเป็นภารกิจของแซมนะครับ อ๋อมีการชาร์จด้วยอ่ะบานแล้ววันนี้ เหมือนได้ยินเหมือนได้ยินเสียงอะไร
Treat your mother like this?
อุ้ยอุ้ย
Don't like what
จัดแม่เนี่ยผมช่วยคุณแล้วนะครับ ช่วยเสริมครับช่วยเสริมครับ ช่วยเสริมจัด <laughs> อีเจ้านี่ยัน แหมมเอาปื้อ ผมไม่อยากยิงตอนนี้นี่ เอาปื้อเดียว สักนัดนะ อุ้ยตกใจอยู่ไม่รู้ก็ยิง อย่าบมอย่าบม มันขึ้นแดงอะไรนี่ ผมต้องเช็คกันทุกห้องนะครับ ผมอยากได้ขวานมากเลยตอนนี้ <laughs> ผมอยากได้ขวานแบบ เหมือนฆาตกรโรคจิตอะเอาอะไรนี่ เอา อะไรนั่นนะ เออเจอวันนี้ นี่เปิดศึกกับเราเลยอะเนาะ อุ้ยอุ้ย แม่มยิงไม่โดนเลยอย่าโดนยิงบ้าเพียอย่าผมไม่น่าลั่นไกลปืนเลยเมื่อกี้เนี่ยทีหลังน้องๆหนูๆอย่าเอาไปเลียนแบบนะครับมันไม่ดีนะครับแบบนี้ แบบนี้ไม่ดีนะครับ sniper ด้วยผมเอา sniper ดีกว่าผมชอบนี่ใส่ในอ่ะ มันจะไม่ใช้เปลี่ยนมันเนี่ยเอาลูกทองเนี่ย นี่มันอยู่ในเหลวไอ้บาร์นั้น ป่าเปิดประตูสู่โลกกว้าง เฮ้ย อ๋อนี่ไอ้สาวนี้
You, Michelle?
What's his name, Sam?
You know him.
อะไร
Works for Don Salieri.
ไม่ใช่อ่านออกกันเลย
Maybe you got him talking about our business from time to time.
ผมขอ ภาคนรกเลยนะครับ
What you heard.
อะไรเจ้านี่
Sam, trust me, I don't say nothing. He knows that.
Well, the Don's losing a lot.
ใจเป็ดแล้วกูกล้ามวะ อย่ามันยิงไม่ได้ผมอย่ายิงนี่ ข้างล่างนี้มันให้ยิงแต่ว่าเดี๋ยวผมต้องยิงกับใครสักคนนี่แหละ ไม่ใช่ใครสักคนหรอกผมว่าน่ายีมีปะทะหลายคนเลย อันนี้ผมไม่ได้เล่นตามเนื้อเรื่องนะครับอุ้ยอะไรอ่ะ อย่าแม่มือลั่นเลยนี่ผมตกใจกันแล้วผมไม่ได้ตั้งใจยิงอะไรเดียวแม่มาถึงมาตาเอผมก่อนจะยอมอ่ะ อุ้ยตกใจอุ้ยลั่นอย่าแม่ลั่น โอ้เอาไอ้บ่าวนี่ปืนนี่อุ้ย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  อย่าแม่แตกไปได้เปลิด ไหนมีเลยไหมอ่ะไปก่อนแล้วเอ้ยแม่ไม่เบา อย่า เอาตา Nope. Nope. มาตายิงเป๊ะแล้ว แม่มึงกูยิงเป๊ะแล้ว อุ้ยอุ้ย อุ้ย Nope. อุ้ยอุ้ยอุ้ย แม่ง นานจังวะ
Get a better shot. Gonna take you out.
โปรมาได้เปลด เอ้าโปรมาได้เปลด อะไรอะไรอะไรอุ้ยอุ้ยอุ้ย ยิงไม่โดนเลยสัตว์ อะไรอุ้ยอุ้ยอย่างแม่น่ะผมบอกเลยเมื่อกี้พระรามาจารย์ อะไรมึงจัดมาจัด ไปจัด เอาดิเอ้ยจัดมา ไอ้เพลงนี้